ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน เกม <laughs> Monster Hunter นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นมังกรกันนะคะ <laughs> พอดีว่าอ่าเมื่อกี่วันที่ลงคลิปไป คือไปดูคอมเมนต์มามีน้อง น้องคนหนึ่งเขาบอก
พี่ ผมอยากให้พี่เล่นมังกรครับ
เออจะเป็นเล่นมังกรให้น้องเขาดูนะ <laughs> ใครที่มาขอไว้ก็มาดูด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคนที่มาดูใหม่เนาะก็เดี๋ยวไปรับ quest กันแป๊บนึง เดี๋ยวได้ดูแน่เล่นเล่นมังกรเนี่ยดู <laughs> หา quest แป๊บนึง เนี่ย เราได้ quest ละในกล่องอาจจะไม่ได้ไม่มีของแล้วเดี๋ยวเดินไปเก็บของแหละ รอด้วยเพื่อน quest อะไรเนี่ย เพื่อนตาย เพื่อนฆ่าได้แล้วมั้งมังกรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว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 โอ้มีคนใช้ดาบคู่แบบเราด้วย อืม ไปเลยครับ ข้าวคือไม่ได้กิน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชั่วตัวอะไรอ่ะ มาแล้วครับ อ๋อ กิกกี้ เอ้ย <laughs> วุด อืม อืม เอ้ย เพื่อนขี่มังกรแล้ว รอล้มครับ รอล้ม อันนี้มังกรที่มันแดงๆมันติดเชื้อ โอ้โห สองร้อยนะ ยอด อืม จุดอ่อนทั่วร่างกาย อืม เปลี่ยน skill อะไม่เอา <coughs> ตัวอยู่กับพื้นอย่างนี้เอา skill พื้นก็พอ ตัดหัวตีหัว หัวแตกไปแล้วนี่ เอาหนี อันนี้ครับ เอ้ยทุกคนเขาใช้ใช้หมาหมดเลยเนี่ยเราใช้อะไรนะ เรียบร้อย ตายแล้ว ทำไมมันไวอย่างเงี้ยกดไลค์ให้เพื่อนด้วย ย่า โอเค ขอด้วยนะ <laughs> อ๋อ เราใช้แมว นี่ แมวเราอยู่นู่น ชื่อโกโก้นะ แมวเราเอง โอ้โอ้อย่าผลักกัน อย่าผลักกัน Thank you <laughs> วิธีเล่นกับมังกรนะ เล่น เขาเล่นกันอย่างนี้ <laughs> ไม่เลี้ยงนะมังกร ฆ่าอีกจัดการอย่างเดียว จับ นี่ นี่คือ ผู้ช่วยเรา เขาจะติดตามเราไปทุกที่ เราจะมี มันจะมีอยู่สองอย่างก็คือเป็นหมา แล้วก็แมว แมวยังเป็นประโยชน์ ทำประโยชน์ได้เยอะกว่า แหม thank you สุดยอดมาก ไง เสื้อเกราะเราเท่เปล่า ไม่ต้องถามทำไมเล่นผู้ชาย <laughs> เราไม่รู้เหมือนกัน นี่ได้อะไรมา เทสออย่า สุดยอด มันเร็วไปไหม จบเร็วไปไหม เดี๋ยวคอย quest หนึ่งอย่างอะ <laughs> เรามาโหลดก่อน เรียบร้อย โหลดเสร็จแล้ว ไอ้นั่น ผู้สาวเรียก ไปคุยกัน โอเค ขี้เกียจอ่านครับ อันนี้ก็จะเป็นคนทำดาบให้เรา ทำอาวุธตีเกราะตีชุดอะไรให้เรา นี่ขายของ ดูดี อ่ะ เนี่ยขายของพวกของบัฟยาอะไรอย่างงี้ นี่แมวเข้าทรงเข้าเซิร์ฟ เพื่อนก็ค่อยว่ากันไป เดี๋ยวดูแมวก่อน ให้ไปหาของไง เต็มไปหมด เรียบร้อย แล้วก็แมวขุด แมวขุด เอ้ย ออกทำไม ไม่ใช่ เวลอะไรกันแล้ว โอ้ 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 โอเค ไหนดูดิ อ๋อ เต็มแล้ว เอาไปเลย confirm ย่า จริงๆก่อนจะไปสู้มังกรนี่ ต้อง ต้องกินข้าวก่อนนะ ไม่งั้น stamina กับเลือดนี่ เท่าขี้มดเลยนะ มังกรบางตัวนี่ตีทีครึ่งหลอด ครึ่งหลอดก็นอนเลยนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน ไม่รู้เจอตัวอะไรก็กินกินไปก่อน <laughs> มันเป็นดังโง่อย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ามันสไตล์ญี่ปุ่น มังกร เอาไฟไป อ่า กินมั่วไปเลย ดูแมวทำดังโง่ให้เรานี่ มาแล้ว มาเป็นแป้ง อืม เรียบร้อยดังโงไม่ต้องปั้น เย้ น่ากินไหม กินกับชาเขียว <laughs> อืม thank you อาริกาโต อืม สู้ กิน กินแค่เนี้ย แต่สู้กับมังกรทั้งตัวคิดดูเลย เอาไป quest เนี่ย อีก quest หนึ่งดีกว่า จอย quest โอเค เดี๋ยวได้ quest แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันอีกที เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน quest ที่สอง <laughs> แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกับมังกรแบบไหนหน้าตายังไงก็ เดี๋ยวเข้าไปดู รอมันโหลด เยี่ยมเข้ามาแล้ว มีกี่คน มีเรากับเขา ดาบคู่เหมือนกัน ใช้ได้ ไม่ต้องเอาไปเยอะ เอาไปแค่นี้ เก็บไว้เพื่อน โห เจอแวมไพร์ เราด้วย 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 โอ้โห ดาบคู่สู้แวมไพร์ <laughs> หนักหน่วงแน่นอน มังกร ไอตัวที่เราไปเจอนี่ มันก็คือมังกรแหละ ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบ หน้าตามันเท่อยู่นะ เฮ้ย อย่าไป <laughs> อาจารย์นะเขา เขา เขานั่งเฉยๆ นี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดา มันเป็นมังกรเหมือนกัน ในมังกร หน้าตาเหมือนทีเล็กไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ มาแล้ว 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 เอาเป็นเสือขาว สู้กับตัวนี้เหรอ จริงจังวะเนี่ย ผมอยากกินโจ้มากเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ my god my god เปิดมา กินเลือดกัน กินเลือดกัน เพิ่มเลือดกัน อ่า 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 ยา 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 เมื่อกี้มันติดน้ำแข็งไง เดี๋ยว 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 หาทาง อย่าง โอ้ my god อี เวรนี้น่าจะใช้เวลาเยอะ อุ๊ย อะไรวะ กินเลือดกัน ไอตัวนี้ ตายง่ายแน่นอน ดูดิขึ้นหลอด อ๋อ มันติดเชื้อ โอ้โห เอาตายอย่างเดียวเลย ตายห่า จะทำอะไรก็ต้องดูข้างหลัง ระวัง ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว อุ้ย พันกว่า เราด้วย ขอด้วย ไม่พันกว่าแล้ว <laughs> ไงได้ไม่เป็นดูถูกนะ อืม อีคอมเมนต์ อุ้ย คอมเมนต์ คอมเมนต์ เชือกหมด ไอ้นี่หมด กิน กินยากัน กินยากัน โอ้โห คุณโกโก้ โกโก้แมวเรายัง มีคนจอยมาแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ช่วยกันเยอะๆ มันตีทีขึ้นหลอด คิดดู อันนี้ปิดเสียงเพลง เดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหา ขี้เกียจไปนั่งจับเข่าคุยแบบ เอ้ย ชนะพอดีว่ะ กดไลค์เขาด้วยนะคะ มันเป็นมารยาททางสังคม <laughs> โอ้โห นึกว่าสู้นาน ไม่ใช่มังกรเสือขาวเนี่ย เยี่ยม เก็บ เก็บไปเรื่อยๆนะ จุ่มมังกร <laughs> หน้านี่จุ่มมังกร ย่า นี่ <laughs> นี่เขาขาย ขายภาพ เราถ่ายตัวเองไม่ได้กล้องเนี้ย เก็บไว้ก่อน ไม่มีหรอก เยี่ยม เฟสจมเฟส เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ quest เรา สอง quest เป็นไง หน้าตามังกร การเล่นมังกรของเราเป็นไง เล่น เล่นให้หลับ ไม่ตื่นเลย หลับ ไม่ตื่น quest ฟื้นไม่มีได้อะซีเมนต์ด้วยอะ หนีไม่พ้นด้วยซ้ำอะ พูดอะไรอะ <laughs> เยี่ย เรียบร้อย โอ้ไปเล่นกับเพื่อนนี่ง่ายเนาะ มาเล่นคนเดียว แทบร้อง ไม่แทบร้อง ร้องเลยอะ กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ได้ ร้องไห้เลย <laughs> มันเป็นเกมเนื้อเรื่องแหละ แต่เราทำเนื้อเรื่องจบแล้วไง แล้วบวกกับมีคนบอกว่า เออ อยากจะเห็นเราเล่นมังกร นี่เราก็มาเล่นมังกรให้ทุกคนดูแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า คนที่มาติดตามเอมาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไป บ๊ายบายสิ ปีเตอร์ บ๊ายบายเยโกโก้ สีเหมือนเรา